สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมกำธรเจ้าสัวน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเช่าหาเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบับเบิ้ลครับ
บับเบิ้ลวันนี้เอาอะไรมาปล่อยพี่ครับ
เป็นเจ้าสัวสองครับเนื้อเนื้อเงินครับผม
โอ้โห เนื้อเงินนะ เราเราติดต่อกันได้ทางไหนนี่
ครับ อ่าทางไลน์ครับผม
อ๋อ ง่ายง่ายง่ายสะดวกเนาะตอนนี้บับเบิ้ลทำงานอะไรอยู่ครับ
ง่ายครับครับ ตอนนี้เปิดร้านอาหารครับผม
อ้าว ฝากร้านได้เลย
ได้ครับก็ร้านอยู่ที่แม่สอดครับ ชื่อร้านเอวิล่าขับครับผม
อ๋อ นี่อยู่แม่สอดแล้ว แล้วอยู่ที่เนี่ย ที่อยู่กรุงเทพนี่
ที่อ่ากรุงเทพก็เป็นบ้านครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนมาเที่ยวแล้วก็ไปไปกลับๆใช่ไหมมีธุรกิจที่นู่นเนาะ
เป็นบ้านเกิดใช่ครับ ครับผม
มีเพจอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขึ้นให้นะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวส่งมาให้พี่นะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆครับเฮงๆรวยๆนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ